สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เรามาเช็คดู ล่วงหน้าก่อน นะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมตัวเอาไว้บ้าง นะคะ เอาไว้เป็น guideline นะคะ guideline ชีวิตที่สำคัญนะคะอ่ะเรามาดูที่หน้าไพ่กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะ คือช่วงนี้เนี่ยคือการงานของคุณกำลังขึ้นนะคะ เป็นจังหวะขาขึ้นในงานของคุณ นะคะ มันจึงทำให้คุณมีเงินเยอะมากๆเลย คุณได้เงินจากงานเยอะมาก นะคะ เพราะคุณเป็นคนเข้มแข็งอ่ะ ปัญหาอะไรที่เข้ามาเนี่ยคุณคุณเคลียร์ได้หมดเลยอ่ะ ในงานของคุณนะคะ แล้วคุณเป็นคนเก่งด้วย ทำงานเก่ง นะ แก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี นะคะ คือฉันสู้อ่ะ ฉันได้ ฉันทำได้ ฉันมั่นใจอ่ะ ประมาณนี้จึงทำให้งานของคุณและเงินน่ะที่มันเข้ามาเนี่ย โอ้ มหาศาลเลยเยอะมากนะคะ คุณหนาได้เงินก้อนโตก้อนปึกๆเลยอ่ะ นะคะ อ่า ส่วนเรื่องบางอย่างที่มันเข้ามา มันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเนี่ย คุณไม่ต้องไปเร่ง อย่าไปใจร้อนเร่งเร้าให้มัน เอ่อ สำเร็จเร็วๆ จะต้องทำงานนี่ให้มันเร็วๆนะ จะต้องได้นั่นได้นี่ ไม่ต้องไปเร่ง นะคะ ค่อยๆทำไป นะคะ เพราะบางอย่างมันเร่งไปก็เท่านั้นน่ะ นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง โรคในช่องท้อง เบาสุดกระเพาะอาหาร เพราะคนมัวแต่ทำงานอยู่อะค่ะ ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องสุขภาพตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะ ระวังเรื่องการเซ็นเอกสารด้วย นะคะ บางท่านอาจจะมีหนี้สิน แต่มันก็คงจะไม่กระทบกระเทือนละสำหรับหนี้สินของคุณน่ะนะคะ คุณเคลียร์ได้สบายๆ เพราะงานและเงินของคุณมันเข้ามาถึงขนาดนี้แล้วอะนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ขอฟันธงเป็นเรื่องสุขภาพที่ไม่ดี โรคเกี่ยวกับช่องท้อง อย่าลืมนะคะ ต้องกินอาหารในครบห้าหมู่ ดื่มน้ำวันละแปดวันละแปดแก้ว ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนได้เพียงพอ มันจะช่วยให้คุณเบาลงได้เยอะเลย นะคะ เพราะงานของคุณมันดีมากๆแล้วนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักอาจจะเป็นรักสามเศร้า นะคะ ตัวของเราเองอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็เกิดไปปิ๊งปังขึ้นมา มีเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ยังไงให้หักห้ามใจนะคะ ตามหน้าไพ่นี้มันมันมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นละ นะคะ อาจจะต้องแตกหักทะเลาะกันไม่ดีนะคะ มันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนบางท่านก็คือเป็นคนโสดอยู่ แล้วคนที่เข้ามาหาเราเขามีแฟนอยู่แล้วอะ ตรงนี้ก็ให้ออกห่างเช่นกัน ปลีกตัวออกห่างเลย นะคะ อย่า อย่า เพราะว่า มัน มัน มันไม่ดีอะนะคะ อาจจะทำให้เราเป๋ได้นะ นะ เพราะว่าเงินและงานของเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ คุณใช้สติปัญญาของคุณนะคะ ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยกับงานของคุณนะคะ มันก็เลยเลิศเลอ perfect นะคะ ไม่น่าเชื่อเลย นะคะ ไม่น่าเชื่อ นะ งานก็อาจจะเป็นแบบเกี่ยวเป็นพวกการเดินทางอะค่ะ นะคะ แต่คุณเนี่ยถือว่า ฉันทำมานานละ ฉันรู้ ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันทนได้ <laughs> นะคะ ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ตามหน้าไพ่เนี่ยสุดยอดมาก แต่ก็ถูกหักล้างด้วยสุขภาพ นะคะ แล้วก็ความรักไม่ดีเท่าไหร่ นะคะ รักสามเศร้า รักซ้อนแบบนี้ควรจะถอยออกห่าง นะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่นี้คือมัน มันไม่ดี นะคะ เพราะงานกับเงินเราดีไงคะ เราเทไปที่งานแล้วก็เงินของเราดีกว่า นะคะ ปึกเท่านี้เลยนะคะ โอ้เยอะมาก ได้เยอะมาก นะคะ สุขภาพแข็งแรงมาก นะ แข็งแรงมากนะคะ แต่มันจะ สำหรับท่านที่เป็นหนี้นะคะ ส่วนท่านที่ไม่เป็นหนี้คือสุขภาพ นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ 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 ตามนี้นะคะ นะ นะ ยังไงซะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภ นะคะ ให้ผ่านพ้น ช่วงแบบนี้ไป นะคะ ความรักแบบนี้ไป นะคะ คือ เรารู้ก่อนนะคะ เราได้เปรียบ นะคะ ยังไงซะขอชาวราศีพฤษภนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีโชคลาภนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่สมหวังนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ